ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมสวัสดิ์เครือพิมายข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว ในรายการ เรื่องเล่า ข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมดำเนินรายการ โดย สวัสดิ์เครือพิมาย นะครับผม ก็ขอขอบคุณ นะครับ ทุกๆท่านนะฮะที่ให้เกียรติติดตามรับชม รับฟังรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมนะฮะ ครับวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะฮะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็ มา เรื่องเล่าข่าวบ้านผือเรื่องเสื้อนะครับ เสื้อ อ่า สัญลักษณ์ กลุ่ม บ้านผือนะฮะ นี่ ห้าสิบ เค นั่นเองนะฮะจะเขียนอยู่ที่ หน้าอกไม่ว่า นะฮะบ้านกลุ่มบ้านผือ ห้าสิบ เค นั่นเองนะครับผมอันนี้หอนางอุตสาอุตสาบารสนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น คน ห้าหมื่น ท่าน นะครับเลยเอาหยิบยก สัญลักษณ์นี้ อ่าเป็นสัญลักษณ์นะฮะกลุ่ม นะฮะ เลยทำเสื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับผม นะฮะมีหลายไซส์หลาย มีหลายไซส์หลายสีนะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณคุณแอดมี่ นะครับแอดมี่นะฮะน้ำพริก นะฮะ น้ำพริกกากหมูนะครับผมเสื้อตัวนี้ สวยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมจะให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับผมนี่นะครับผม นะเสื้อ ห้าสิบ เค นะครับก็แอดมี่ นะครับผม นี่ครับแอดมี่บ้านผือสายบุญนะฮะรวดเร็วฉับไวใส่ใจชาวบ้านผือนั่นเอง นะครับผมนะฮะ ก็ เกินเข้าไปดูแอดมี่บ้านผือสายบุญ ทำดีที่ นะสุดใน จุดที่เรายืนนั่นเองนะครับผมนะฮะอ่าอ่านออกไปนะครับให้หมดโอเคนะครับ นี่ไงครับผมนะฮะ ครับ นะฮะ เรื่องเสื้อนะครับผม เราก็เอ่ยถึงไม่ได้นะครับนำทีมโดยแอดมี่สายบุญนั่นเองนะครับผม นะก็ ต้องขอขอบคุณร้านนายกาแฟด้วยนะครับผมนี่นะครับร้านนายกาแฟ นะครับผมที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับผมนะฮะด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรง นะครับผมช่วยรับบริจาคนะครับตามร้านค้าก็จะมาฝากไว้ที่บ้านนายกาแฟนะครับ บ้านนายกาแฟอยู่ ที่ข้างๆกรมที่ดินนะครับผมนะ นะ เป็น เป็นอีกแรงหนึ่งนะครับผมที่สะสม ที่รับบริจาคเราก็ให้คุณแอดมี่แอดมี่ก็ไปส่งที่ ตามจุด ตามจุดที่ไปช่วยเหลือคนขาดแคลนนั่นแหละครับผมนะฮะขอฝากไว้ด้วยนะครับ บ้านนายกาแฟนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับ อ่านะครับผม นะฮะอ่ะเราก็หยิบยกภาพเอามาไม่หมดนะครับผม ภาพที่ คุณแอดมี่ไป ให้เสื้อผู้ ร้านค้านะครับเราก็ต้องถ่ายภาพไว้นะครับผมก็ถือโอกาสขออนุญาตจากคุณแอดมี่แล้วนะครับผมเอามาเผยแพร่โพสต์นะครับโพสต์เพื่อ นะเป็นประโยชน์แก่สังคมนะครับผมไม่ได้เรื่องอื่นใดนะครับ เราเราเผยแพร่ออกไปนะครับผมนะฮะให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับผมว่าชาวอำเภอบ้านผือก็มีดีแล้วก็มีสิ่งดีๆมีเสื้อนะครับสัญลักษณ์ในกลุ่มนะฮะอ่า ห้าสิบ เค นะครับเกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนะครับผมนะฮะในอำเภอบ้านผือนะครับผมก็ เห็นก็ในกลุ่มบ้านผือนะครับที่สร้างขึ้นมาทำขึ้นมามีหลายสีหลายไซส์นะครับผม บุคคลในวงการในร้านค้าร้านขายนี่ก็ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านก็ได้ใส่แล้วก็ดูสง่าราศีดีนะครับ นะฮะ เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะก็ ข่าวเวลาประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะครับรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ก็นำสิ่งดีๆมาฝากมาต้อนนะฮะชาวอำเภอบ้านผือทั่วประเทศเลยนะครับเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผมภาพแรกนะครับ ที่ผมยกมาภาพแรกเอาภาพของคุณแอดมี่ก่อนก็แล้วกันนะโชว์เสื้อสวยๆนะครับผมนะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมคุณแอดมี่ นะฮะ แอดมี่สายบุญนั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็โชว์เสื้อสวยๆนะฮะ พร้อมแอดมี่น้ำพริกกาแฟก็น้ำพริกกากหมูนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม ภาพที่สองมานะครับผมได้เลื่อนมาตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็คือ ดีเจเจเอเองนะครับหรือว่านายสวัสดิ์เครือพิมายนะเจ้าของรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมนะเจ้าของรายการเรื่องเล่า เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมนี่ นะครับนะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม นะฮะ ก็ได้ใส่เสื้อสวยๆจัดรายการนะครับผมนะ นะครับ ภาพที่สามมานะครับผมภาพที่สาม นี่นะครับผมนี่ก็คือภาพที่สามนะครับรู้จักกันดีนะคุณหมอนะครับนี่นะ นี่นะครับภาพที่สามนะครับ เราจะลดลงอันนี้นิดนึงนะครับผมเพื่อให้เห็นเด่นชัดเลยนะครับเราจะไปช้าๆหน่อยนะไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้ นี่นะครับผมแอดมี่สายบุญนะฮะรวดเร็วฉับไวใส่ใจชาวอำเภอบ้านผือได้ใส่เสื้อสวยๆนะฮะสัญลักษณ์ ห้าสิบเค นั่นเองกลุ่มบ้านผือนะครับผม นะฮะ ก็มาอีกครับถัดมานะครับ ถัดมานี้ อันนี้ใครๆก็รู้จักกันดีนะครับผมนี่ครับผมอันนี้เฮีย อันนี้ อ่า ชื่ออะไรครับ นี่ที่พจน์เจริญนะครับผมนี่พจน์เจริญ นะครับอ่ะ ไปด่วนๆเลยนะครับช่วงนี้ โอ้อยู่ด้านหลังลิเวอร์พูลด้วยนะครับอ่ะไปด่วนๆนะครับผมเวลามีน้อยนะครับ นี่ครับผมอ่ะดูตามภาพคนดูอาจจะเห็นนะครับอาจจะรู้จักกับผมผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ ออกอ่าลงพื้นที่เท่าไหร่นักนะฮะอ่าภาพนี้ครับผม นี่ครับ ใส่สวยๆมีสีดำสีน้ำเงินสีขาวนะฮะ นี่นะครับผม อ่านี่สีขาวกลุ่มสีขาวนี่นะครับผมก็สวยนะครับก็เห็นสวยอยากจะได้หรือว่ายังไง นะฮะเนี่ยเอามาโชว์เฉยๆนะครับนะเอามาโชว์ พิจารณญาณดูนะครับผมเอามาโชว์เฉยๆนะครับผมเอามาโชว์ เพื่อให้เห็นว่า สัญลักษณ์เสื้อ กลุ่ม นะฮะ กลุ่มบ้านผือเป็นสัญลักษณ์ยังไงนะครับผมก็หยิบยกเอามาให้ดูนะครับผมว่าเสื้อหลากหลายสไตล์หลากหลายสีนั่นเองนะครับผมนะฮะ อ่ะดูไปนะครับผมต่อไป นะครับในสาวสวยน่ารักหุ่นเซ็กซี่นะครับผมใส่เสื้อสีขาวเสื้อสีน้ำเงินนะฮะต่างก็ภูมิใจนะครับผมได้ใส่เสื้อนี้ก็ภูมิใจนะครับ นะนะครับผมภูมิใจ อ่ะไปเรื่อยๆอ่ะไปครับผม นี่ฮะอันนี้เสื้อสีเขียวด้วยนะนี่สีดำนี่มาละนะครับผมสีเขียวสีดำ นะ ไปอีก นี่ก็เช่นกันนะครับผมอ่าดูดูดูไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ทั้งสามท่านเลยนะครับผมดูแล้วเก๋ไก๋ดีนะครับผมนะเป็นสัญลักษณ์ของชาวอำเภอบ้านผือนะครับอ่ากลุ่มบ้านผือ ห้าสิบเค นั่นเองนะครับผม นะฮะ อ่าสีเหลืองก็มีนะฮะนี่ นะสีเหลืองก็มี นะไปเรื่อยๆไปอย่าง รวดเร็วทันใจนะครับ นี่เฮียเฟื่องฟ้าแน่กอดอกโอ้โหนะครับ มาเท่เลยนะครับผมนะ นี่นะครับผม ไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ มานี่เสื้อสีขาวสีน้ำเงิน นี่ ใครใครชอบตัวไหนหรือว่ายังไงก็ เลือกได้นะครับผมเออรู้สึกว่าจะเฮียสายฟ้านะครับเนี่ยเฮียสายฟ้านะที่ขายปุ๋ยขายอะไรเนี่ยใช่ไหมอันนี้สทอ่าอ่าอันไม่ใช่ไอ้ว่าที่สทป่ะเนี่ยนะ <laughs> นะครับนะคุณปิมคุณปิมนะครับผมที่เลือก ที่ ที่ผ่านมานะครับผมนะฮะสมัยต่อไปก็คงจะสมัครอีกนะครับสทนะ อ่ะว่ากันไปนะครับผม นะไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับแบบหนึ่งนะช้าๆนี่ไปถึงไหนแล้ว นะครับผม เพราะว่ามันเยอะนะครับผมเยอะเยอะเลยนะฮะ ในช่วงนี้นะครับผม หนึ่ง เรื่อยๆกันก่อนนะครับผมนี่เลือกมา อ่ะอะไรมานี้ นี่สีเหลืองนั่นใครเนาะเนี่ยครับผมน่าเท่เลยนะครับเสื้อสีเหลืองก็สวยสีเทา นี้สีเทา นะฮะ อ่า นี่ มันนี้ก็สี มีหลากหลายสีนะครับผม นะหลากหลายสี นะฮะ อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับผมนำภาพมาอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ นี่นะครับผมภาพ แต่ละร้านค้านะครับผมแต่ละมุมมองนะฮะ นะครับผมอ่าอันนี้ภาพสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ภาพสุดท้าย คนแรกนี่ก็สทขันทองบุญศรีนั่นเองนะครับ นะครับผมนะฮะสทนะครับผม หญิงแกร่งเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ ก็ไปไหนไปด้วย ช่วยแกงเส้นหนึ่งหม้อนะครับ กินจนอิ่มเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม นะฮะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับผมเราโชว์โลโก้ อลังการงานสร้างของกลุ่มบ้านผือแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะเราก็เอาภาพบรรยากาศนะครับถึงก็ก็เป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ไม่ได้ไร้สาระนะครับผม เรามาด้วยความจริงใจแล้วก็เผยแพร่ด้วยความอ่าเหมือนเหมือนเอาความบันเทิงหรืออ่าแล้วแต่แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับผมผมก็ว่าใส่เสื้อก็ดีนะครับ ได้มีสัญลักษณ์ของเรานะครับผมกลุ่มบ้านผือ นะฮะ งานแรกเลยนะครับผมกลุ่มบ้านผือที่ได้สร้างขึ้นมานะครับผมนะห้าหมื่นท่าน นะครับ สัญลักษณ์ ห้าสิบ เค ก็ติดไว้นี่ครับผมให้ดูใกล้ๆเลยครับโอ้ เอาซูมซูมดูหน่อยซูมดูหน่อยนะครับว่ายังไงดูไม่ถนัดนะดูไม่ถนัดก็มาดูนี่เลยครับผม เนี่ยนะ ดูนี่เลยไม่ถนัดใช่ไหมเขาว่าอย่างนั้นโอ้ดูโลโก้ไม่ถนัดเลยเขาว่าอย่างนั้นอ้าวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย เอาขึ้นหน่อยซูมซูมให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมเอาเอาคอนแอดมีไปนี่ นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมนะฮะ กลุ่มบ้านผือ ห้าสิบ เค นั่นเองนะครับผม นะฮะ ห้าสิบ เค นะฮะโชว์แล้วอ่า อ่าทีมงานซูมซูมลงนะครับผม ห้าสิบ เค นะครับผมซูมลงนะครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าซูมลงให้มาดีๆหน่อย เอาว่าอย่างนั้นนะครับผม อ่าซูมลงดีๆหน่อยโอเค อ่ะ นี่ ไงครับผม เป็นยังไงบ้างครับ อ่าเป็นไงบ้างครับผม ก็ดูดีเนาะดูดีเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม นะฮะ ก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับผมอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะครับก็ขายกรอบรูปทุกขนาดนะครับผมแล้วก็ ทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับผมถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจลสันกาวนะครับนะฮะครบวงจรลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ แล้วก็มาไอ้นี้ได้นะครับอ่าเบอร์โทรศัพท์ของผมนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ของผมจะขึ้นนี้เลยนะครับผมอ่ะนี่นะครับผมนะ เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ดเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับ นะฮะ ขอฝากไปด้วยขอขอบคุณนะครับแอดมี่นะครับผม แอดมี่บ้านผือนะครับผมแล้วก็แอดมี่น้ำพริกกากหมูด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ก็ให้การสนับสนุนนะครับผมส่งเสริมนะฮะรายการนะฮะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมนะครับที่เผยแพร่ออกไปนะครับผมนะยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจนะครับผมให้ทีมงานข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิวนะในรายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะฮะร้านค้าร้านขายอยากจะโปรโมทนะครับผมสินค้าหรือว่าโปรโมทร้านของท่านก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ที่ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับผมดีเจเจเอเรดิโอรายการเพลงลูกทุ่งไทย ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นั่นเองนะฮะติดตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม แล้วก็เพจบ้านผือทีวีนิวแล้วก็เพจข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือนะฮะแล้วก็ข่าวทั่วไทยนั่นเองนะครับ ก็ ข่าวประชาสัมพันธ์นะส่งมาได้เลยนะครับนี่เบอร์ add ไลน์ผมได้เลยครับศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด add ไลน์ผมได้เลยนะครับผมแล้ว ฟรีนะครับผมนะฮะประชาสัมพันธ์ให้นะครับผม นะฮะทุกเรื่องนะครับก็ส่งมาได้เลยนะครับผมนะฮะ อยากจะ โฆษณานะครับ ราคาก็ไม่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 แพงครับราคาย่อมเยาครับผมนะฮะก็หลังไมค์ได้เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านเลยนะครับผม นะฮะ เราทำด้วยใจนะครับทำจริงๆจังๆนะครับผมนะฮะ เราทำได้เราทำนะครับเราทำได้เราก็เราพูดได้เราก็ทำได้นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับหมดเวลาเวลาก็หมดนะครับผมนะฮะผมสวัสดิ์เครือพิมายนะฮะผมสวัสดิ์เครือพิมายข่าวรายประจำอำเภอบ้านผือบ้านผือทีวีนิว นะฮะ ในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับผม สวัสดีครับ